ยินดีต้อนรับคณะกรรมการผู้ประเมินพนักงานราชการครูกศน จังหวัดนครปฐมกับผมนายเจษฎาภร แจ้งธรรมมา ครูกศนอำเภอกำแพงแสน รับผิดชอบตำบลทุ่งขวาง อำเภอกำแพงแสน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อประเมินพนักงานราชการตำแหน่งครูกศนตำบล สรุปผลการดำเนินงานของกศนตำบลทุ่งขวางตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองห้าหกสี่ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกห้า มีผลสรุปดังต่อไปนี้ ตัวชี้วัดที่หนึ่ง จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส หนึ่ง ข้อมูลสถานที่ตั้ง สอง พิกัดตำแหน่ง สาม ข้อมูลบุคลากร สี่ ชื่อและเบอร์โทรติดต่อของหัวหน้ากศนตำบล ห้า ลิงก์เว็บไซต์ หก ข้อมูลสาธารณูปโภค เจ็ด จำนวนคอมพิวเตอร์ แปด จำนวนผู้ใช้คอมพิวเตอร์ เก้า จำนวนผู้เข้าบริการที่กศน สิบ รูปภาพของครูกศนตำบล สิบเอ็ด คณะกรรมการกศนตำบล สิบสอง มีการรายงานข้อมูลพื้นฐานให้ครบถ้วนและเป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่สอง ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการกศนตำบล มีการรวบรวมข้อมูลพื้นฐาน สอง มีการวิเคราะห์ข้อมูล สาม มีการจัดทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับนโยบาย สี่ มีการนำแผนไปสู่การปฏิบัติและดำเนินการที่กำหนด ห้า มีการประเมินสรุปและรายงานผล ตัวชี้วัดที่สาม จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน หนึ่ง มีจำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบตามเกณฑ์ที่กศนกำหนด สอง มีจำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบมากกว่า สี่สิบ คน สาม มีการวิเคราะห์ศักยภาพของกลุ่มเป้าหมาย สี่ มีการจัดการทำแผนจัดการเรียนรู้รายสัปดาห์บันทึกการเรียนรู้ ห้า มีการจัดทำปฏิทินการพบกลุ่มทั้งภาคเรียน หก นักศึกษาไม่น้อยกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของนักศึกษาทั้งหมด มีความรับผิดชอบในการเรียน ตัวชี้วัดที่เจ็ดและแปด การศึกษาต่อเนื่อง จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับเป้าหมาย หนึ่ง มีการดำเนินการเป้าหมาย สี่ กิจกรรม กิจกรรมที่หนึ่ง หลักสูตรการเลี้ยงไก่ไข่ การจัดตั้งกลุ่มรัฐวิสาหกิจ ชุมชนการเลี้ยงไก่ไข่ จำนวน สิบห้า คน สาม กิจกรรมพัฒนา ทางกายจิตสมอง ของผู้สูงอายุ ตัวชี้วัดที่เก้า ตัวชี้วัดที่เก้า จำนวนผู้เข้ารับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย หนึ่ง มีผลการดำเนินงานตามเป้าหมายทั้งหมด สี่ โครงการ หนึ่ง กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน สอง บ้านหนังสือชุมชน สาม ห้องสมุดเคลื่อนที่ สี่ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านอื่นๆ ตัวชี้วัดที่ สิบเอ็ด ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมภาคีเครือข่ายในชุมชน หนึ่ง ร่วมประชุม สอง ร่วมประชุมวางแผน ร่วมดำเนินการ สาม ร่วมประชุม การร่วมคิด ร่วมวางแผน ร่วมดำเนินการ และการนิเทศติดตาม สาม ร่วมประชุม การร่วมคิด การวางแผน การดำเนินการ ร่วมนิเทศติดตามผล และส่งเสริมสนับสนุนการจัดการ ศึกษาของภาคีเครือข่าย